เจาะลึกกลยุทธ์การตลาดท่องเที่ยวนะครับ โดยคุณชัยรัตน์อัศวางกุลนะครับ กรรมการผู้จัดการบริษัทวิทอินดีไซน์จำกัด และเจ้าของปิงนคราบูติคโฮเทลแอนด์สปานะครับผม ประวัติของท่านสักเล็กน้อยนะครับ ตอนนี้ท่านเป็นนอกจากท่านเป็นกรรมการผู้จัดการบริษัทปิงนครา บริษัทวิทอินดีไซน์แล้ว ท่านยังเป็นที่ปรึกษาหอการค้าจังหวัดเชียงใหม่ กรรมการบริหารบริษัท TPN Flagplex จำกัด กรรมการผู้จัดการบริษัท ผู้บริหารบริษัทกลางเวียงการพิมพ์จำกัดนะครับ และบรรณาธิการบริหารสำนักพิมพ์วิทอินบุ๊กครับผม ซึ่งโรงแรมของท่านนะครับ ก็ยังได้รับรางวัล Thailand Boutique Award ปี 2010 ที่จัดขึ้นโดยการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย และล่าสุดกับรางวัล PM Creative Award นะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาโอกาสนี้ผมขอเรียนเชิญ คุณชัยรัตน์อัศวางกูลนะครับ น่าจะพร้อมแล้ว เชิญด้านบนเวทีได้เลยครับ
สวัสดีครับ ได้ยินเสียงดีนะฮะข้างหลังนะครับ เพราะปกติแล้วผมนั่งบรรยายไม่ค่อยได้ เพราะแสงจะส่องหน้ามาก <coughs> อันที่จริงที่ตอนได้รับการทาบทามจากทาง BrandAge นะฮะก็คิดอยู่เหมือนกันว่าจะมาดีหรือเปล่า เนื่องจาก ที่บอกว่าผมเป็นเจ้าของโรงแรมเนี่ยเป็นเจ้าของโรงแรมได้แค่ ปีครึ่งแค่นั้นเองนะครับ เพราะฉะนั้น มือใหม่กว่าท่านมาก ไม่ทราบในนี้มีใครเป็นเจ้าของโรงแรมบ้างครับ หมายถึงว่าทำโรงแรมดีกว่า เป็น hotelier ช่วยกรุณายกมือขึ้นหน่อยครับ ประมาณ 10 นะฮะ ทัวร์ล่ะครับ tour operator เป็น tour agency มีไหมครับ1นะฮะ ประมาณ 3นอกนั้นล่ะครับ ขอสัมภาษณ์หน่อย นอกนั้นทำอะไรครับ อยู่ในวงการ ถ้าโรงแรมทัวร์ อะไรอีกครับ สถานสปา สปากี่ท่านครับ สปากี่ท่าน1อะไรอีกล่ะ ร้านอาหารโอเคร้านอาหารกี่ท่านครับร้านอาหาร1โอเค ที่จะพูดในวันนี้เนี่ยจะค่อนข้างจะกว้างๆนะครับเป็นภาพรวมในเรื่องของการทำตลาด ช่วงต้นผมจะพูดถึงทฤษฎี จะเป็นเรื่องของทฤษฎีการตลาดเล็กน้อยนะครับไม่ต้องตื่นเต้นอะไรมาก เพราะว่าผมไม่ใช่เป็นอาจารย์อยู่แล้วเพราะฉะนั้นเรื่องทฤษฎีก็คงแตะนิดๆหน่อยๆหลังจากนั้นเราก็จะคุยกันเรื่องเกี่ยวกับว่า เรื่องของแบรนด์อาจจะซ้ำของอาจารย์สอนนิดนึงเพียงแต่ว่า ของผมจะเป็นแบรนด์ที่ผมเอาแนวคิด ที่ผมได้รับจากเพื่อนนะฮะที่เขาเรียกว่า brand genetic เนี่ย เอามาเล่าให้ฟัง เหตุผลที่มาเล่าให้ฟังเพราะว่าผมใช้แบรนด์ Genetic นั้นเนี่ย เป็นต้นแบบ ในการทำแบรนด์ปิงนครา ซึ่งช่วงสุดท้ายผมก็จะเล่าว่าตอนผมทำโรงแรมปิงนคราเนี่ยผมทำแบรนด์ ยังไงทำเองผมถึงเรียกว่าเป็นถ้าดูใน outline ที่ผมส่งมาให้เนี่ยผมเรียกเป็น sufficient marketing คือ marketing แบบพอเพียงนะฮะคือไม่มีปัญญาจ้างว่างั้นเถอะ ไม่มีปัญญาจ้างคนอื่นเขาก็เลยทำ marketing กันเอง ลองทำกันดูนะฮะแล้วก็เราใช้ทฤษฎีที่เราเรียนมาเนี่ยหรือว่าที่เพื่อนฝูงเล่าสู่กันฟังหรือว่าฟังคลาสอย่างนี้ผมก็ไปฟังเหมือนพวกท่านนะฮะ ก็ไปฟังเหมือนกันจับอะไรได้ก็เอามาผสมรวมๆกันเลยเรียกเป็นว่าเป็น marketing แบบพอเพียงคือทำเองจ้างเอง เดี๋ยวผมขอ test เสียงก่อนนะฮะ ขอเสียงดังอีกนิดหนึ่งไหมฮะผมจะได้ฟังเสียงข้างหลัง เห็นไม่ค่อยชัดนะฮะ รู้สึกหน้าจอเห็นไม่ค่อยชัดหรือเปล่า ใครเคยได้ดูอันนี้บ้างครับดูที่ไหนครับ อะไรนะฮะ ดูในหนังแหละครับ เรื่องอะไรนะฮะ มอเลรูชฮะ อันนี้ ครับภาพไม่ค่อยชัด เหตุผลที่ผมเอาเรื่องนี้มาให้ดูเนี่ยนะครับ เพราะว่า เดี๋ยวเราจะคุยกันเรื่อง Blue Ocean แล้ว รายการนี้เขาแสดงกันที่ลาสเวกัสอยู่ และ successful มาก เดี๋ยวเราค่อยเดี๋ยวอย่าเพิ่งเปิดเผยดีกว่าเราค่อยๆไปทีละหน่อย Marketing Strategy นะครับ ที่บอกว่าจะต้องเริ่มเรื่อง ทฤษฎีเล็กน้อยก็เพราะว่า ในก่อนที่จะทำอะไรก็ตามเนี่ย เราต้องมีแนวคิดในการที่จะทำตลาดว่าเราจะไปทางไหนเราจะทำอะไรนะครับ เอา Marketing 101 เลย เบื้องต้นเลยเบื้องต้นของ Marketing เลย เมื่อปี 1980 ไมเคิล พอร์เตอร์ดังมากนะฮะ รู้สึกเราเคยจ้างมาเนี่ยราคาเป็นหลายล้านบาทมาจ้างมาพูด เพราะตอนหลัง ไมเคิล พอร์เตอร์เขาเขียนหนังสือเกี่ยวกับเรื่อง competitive advantage คือความได้เปรียบในการแข่งขัน ตอนแรกก็แข่งขันในเรื่องของแค่ธุรกิจ ตอนหลังไมเคิล พอร์เตอร์เขาถึงขั้นระดับ การแข่งขันของประเทศของชาตินะฮะ เพราะนั้นเขาจะบรรยายในระดับ ประเทศเลย ไมเคิล พอร์เตอร์บอกว่าอะไร ง่ายๆเลยในเรื่องของการทำ marketing มีแค่ว่า หนึ่งถ้าคุณจะขายของเนี่ยคุณจะต้องมี คุณจะเลือก คุณควรจะเลือกอย่างใดอย่างหนึ่ง เท่านั้น คือหนึ่ง ราคาคือ cost advantage นะสอง คือ ดีไซน์หรือความต่าง ความที่ไม่เหมือนชาวบ้านเขาหรือ differentiation advantage ไอ้ตรงนี้ผมมีอยู่ใน outline ซึ่งสรุปให้ฟังนะฮะ ท่านก็ฟังไปสนุกสนุกไม่มีอะไรหรอกฮะ ทฤษฎีง่ายๆ ทุกคนรู้ใช่ไหมฮะ คุณจะขายของได้ คุณจะขายของชนะเขาได้เนี่ย หนึ่งคุณต้องมีอะไร ของถูก ของถูกยังไงก็ขายได้ ใช่ไหมฮะ อันที่สอง มีความต่างของดีทำไมคนซื้อหลุยส์วิกตอง ทั้งที่ ทราบใช่ไหมฮะหลุยส์วิกตองไม่ใช่หนังแท้ มีใครทราบมั่งหลุยส์วิกตองเป็นผ้าใบ เคลือบด้วย PU พิมพ์ลาย มี trim หนังแท้นิดหน่อย ตรงมือถือมือจับ แค่นั้นเอง แต่คุณซื้อหนังเทียม คุณซื้อหนังเทียมราคาแพงกว่าหนังแท้ เพราะอะไรครับ เพราะแบรนด์เพราะมีความต่าง เพราะนั้นไมเคิลพอร์เตอร์บอกว่า คุณจะขายของได้เนี่ย หนึ่งคุณจะขายยังไง ทิศทางในการขายของของคุณ คุณจะไปอะไร คุณไปราคาถูก หรือคุณจะไป ความแตกต่างจากชาวบ้านเขา นะครับ เห็นในนี้ไหมฮะ ผมไปเอารูปมา อันนี้ราคา อันนี้เป็นเซรามิกนะฮะ ผมยังมองแพงบ้านเราถูกกว่านี้เยอะ ที่คันน้ำส้ม3 เหรียญ90 บาท แล้วฟิลิปสตาร์คเคยเห็นนี่ไหมฮะ มีใครเคยเห็นบ้างครับ ยกมือขึ้น ฟิลิปสตาร์ค คนที่เป็นนักออกแบบจากอิตาลีเป็นจากอิตาลี ดีไซน์ไอ้รูปทรงที่คั้นน้ำส้มอย่างเงี้ย ขายอันนี้ผมเช็คราคาล่าสุดจาก amazon.com นะฮะ 96 เหรียญ แถมไม่พอ เวลาคั้นน้ำส้มแล้วกระเด็นโดนตัวอีกต่างหาก ขายได้ยังไงครับ 96 เหรียญและขายมาแล้ว ดีไซน์นี้รู้สึกจะเกือบ 30 ปีแล้วนะฮะ ยังขายใน Amazon ตั้ง 96 เหรียญ ในขณะที่คุณสามารถซื้อได้เลยอย่างเงี้ย 3 เหรียญ เพราะอะไร เพราะนี่ไงฮะ